การสร้างนิสัยให้คนอื่นรู้สึกเกรงใจและเคารพเราไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในชั่วข้ามคืนและไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากการแสดงอำนาจ บังคับ หรือทำให้คนกลัวแต่เป็นผลลัพธ์ของการที่เราประพฤติตัวอย่างมีวุฒิภาวะ มีหลักการและรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างมั่นคงและสง่างามคนที่น่าเคารพ และทำให้คนเกรงใจได้อย่างยั่งยืน มักจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางใจไม่วอกแวกง่ายมีจุดยืนที่ชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันก็รู้จักยืดหยุ่น มีน้ำใจและรู้ว่าควรจะเด็ดขาดเมื่อไรควรอ่อนโยนเมื่อไหร่ สิ่งแรกที่ควรฝึกคือการมีวินัยในตนเองเพราะคนที่น่าเกรงใจมักเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ก่อน เมื่อเราสามารถควบคุมอารมณ์ความคิดการกระทำของตนเองได้อย่างมีสติเราจะไม่เป็นคนโผงผางหุนหันพลันแล่น หรือแสดงออกแบบขาดวุฒิภาวะการมีวินัยจะทำให้เราดูมั่นคงน่าเชื่อถือ และทำให้ผู้อื่นไว้วางใจเมื่อลงมือทำสิ่งใดก็ทำด้วยความตั้งใจและต่อเนื่องไม่ละทิ้งความรับผิดชอบกลางคัน ไม่ผลัดวันประกันพรุ่งสิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่เกี่ยวกับความเกรงใจ โดยตรงแต่ในความเป็นจริงคือหลักฐานของความน่าเคารพ การพูดจาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญคนที่ทำให้คนอื่นเกรงใจได้มักพูดด้วยความหนักแน่นสุภาพและไม่พร่ำเพรื่อ พูดเมื่อจำเป็นแต่เมื่อพูดก็มีน้ำหนักไม่พูดโอ้อวดไม่แสดงตัวว่าเหนือกว่าใครแต่ก็ไม่ทำตัวต่ำต้อยหรือขาดความมั่นใจน้ำเสียงที่สงบไม่แข็งกระด้าง แต่ก็ไม่อ่อนปวกเปียกจะสร้างความรู้สึกมั่นคงให้คนรอบข้างเคารพคนอื่น ในคำพูด ให้เสมอไม่ใช้คำพูดประชดเสียดสีหรือตัดสินคนแบบตื้นๆเวลาตำหนิใครก็ทำด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ความสามารถในการควบคุมคำพูดเป็นภาพสะท้อนของความคิด คนที่คิดเป็นและยับยั้งชั่งใจได้ย่อมทำให้ผู้อื่น รู้สึกเกรงใจ และไม่กล้าพูดหรือกระทำอะไรล่วงเกินง่ายๆการรักษาคำพูดก็เป็นอีกหนึ่งเสาหลักของความน่าเคารพคนที่พูดแล้ว ทำจริงทำตรงเวลาไม่เปลี่ยนใจไปมาไม่กลับคำหรือผิดคำพูดจนกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือจะกลายเป็นคนที่คนอื่นเกรงใจเพราะรู้ว่า เขาเป็นคนจริงจังคนที่มีคำพูดเป็นสัญญาไม่ว่าเรื่องเล็กหรือใหญ่ จะถูกมองว่าเป็นคนมีเกียรติมีความรับผิดชอบ และมีจริยธรรมคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ยากจะทำให้ผู้อื่นเคารพจากใจจริง ความเด็ดขาดก็สำคัญไม่แพ้กันการเป็นคนอ่อนโยน หรือสุภาพไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยผ่านทุกเรื่อง หรือยอมตามน้ำเสมอไปคนที่น่าเกรงใจต้องมีความสามารถในการตัดสินใจอย่างชัดเจนไม่ลังเล และเมื่อจำเป็นต้องยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องก็ต้องกล้าทำแม้จะต้องขัดใจกับบางคนการกล้าพูดไม่อย่างสุภาพเมื่อมีคนล้ำเส้น หรือกล้าปกป้องหลักการของตนเองเมื่อถูกกดดันเป็นสิ่งที่ต้องฝึกและฝืนใจบ้างในช่วงแรกแต่จะทำให้คนอื่นค่อยๆเรียนรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีขอบเขตไม่ใช่ใครจะมาใช้หรือพูดอะไรก็ได้ตามใจความชัดเจนในจุดยืนเป็นสิ่งที่ทำให้คนเคารพเพราะมันแสดงถึงการมีหลักในชีวิต อีกหนึ่งนิสัยที่ควรปลูกฝังคือการให้เกียรติผู้อื่นก่อน โดยเฉพาะกับคนที่มีตำแหน่งต่ำกว่าหรือไม่มีผลประโยชน์กับเราโดยตรง คนที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่นไม่ดูถูกไม่ตัดสินไม่วางตัวเหนือกว่าใครมักจะได้รับความเคารพกลับอย่างจริงใจไม่ใช่เพราะอำนาจ หรืออิทธิพลแต่เพราะความดีงามจากข้างในของเขาเองคนที่รู้จักให้พื้นที่ให้คนอื่นพูด ให้โอกาสคนอื่นเติบโต หรือแม้กระทั่งรู้จักขอโทษเมื่อทำผิดจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้นำจากตำแหน่งแต่เป็นผู้นำจากคุณภาพของจิตใจ ความกล้าแสดงความเห็นอย่างสร้างสรรค์และการไม่เอออตามทุกเรื่องที่ไม่เห็นด้วยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าฝึกคนที่กล้าพูดความจริงแม้ ในสถานการณ์ที่เสียงข้างมาก อาจจะไม่เห็นด้วย หรือแม้แต่ยืนกรานในสิ่งที่ถูกต้องเมื่อทุกคนลังเลเป็นคนที่สร้างความเคารพได้อย่างลึกซึ้งคนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเสียงดังแต่คำพูดของเขาจะหนักแน่น และเปี่ยมด้วยสติปัญญาความกล้าภายใต้ความสุภาพเป็นพลังที่ทรงพลังมากกว่าความแข็งกร้าวภายนอกเสียอีก การวางตัวก็มีบทบาทสำคัญมากคนที่ทำให้คนเกรงใจได้มักจะไม่ใช่คนที่สอดรู้สอดเห็นไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น โดยไม่จำเป็น ไม่พูดจาลับหลังใครและไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องดราม่าหรือปัญหาของคนอื่นแบบไม่มีเหตุผลเขาจะรักษาระยะห่างที่เหมาะสมกับทุกคน รู้ว่าเวลาไหนควรเข้าใกล้เวลาไหนควรถอยออกมาความสงบนิ่งไม่กระตือรือร้นเกินเหตุ ในสิ่งที่ไม่จำเป็นเป็นสิ่งที่สร้างความรู้สึก เกรงใจโดยธรรมชาติเพราะมันคือการแสดงออกว่าคุณควบคุมตัวเองได้ดีไม่อ่อนไหว ไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่เป็นภาระของใคร ความรู้ความสามารถและความชำนาญในงานที่ทำก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สร้างความน่าเกรงใจ และน่าเคารพคนที่รู้จริงทำงานเก่ง และทำได้ดีอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่เพราะโชคแต่เพราะความพยายามและความตั้งใจจริงย่อมเป็นคนที่ได้รับความเคารพจากคนรอบข้าง เพราะเขาเป็นแบบอย่างของคนที่พึ่งพาได้เมื่อมีปัญหาคนเหล่านี้ จะเป็นคนแรกที่คนอื่น อยากเข้าหาไม่ใช่เพราะอำนาจแต่เพราะความเชื่อมั่นในตัวเขาเอง ในขณะเดียวกันต้องฝึกนิสัยในการฟังให้ดีขึ้น คนที่ฟังเป็นมักเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ เขาไม่รีบพูดไม่รีบตัดสินแต่รอฟังให้ครบ และแสดงความเข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายรู้สึก แม้จะไม่เห็นด้วยก็ตามการฟังอย่างตั้งใจทำให้เราดูใจเย็นรอบคอบและเคารพผู้อื่น การฝึกให้ตัวเองไม่พูดแทรกไม่ขัดบทไม่รีบด่วนสรุป เป็นการแสดงออกว่าเรามีความเคารพในความคิดของผู้อื่น และนั่นคือสิ่งที่สะท้อนกลับมาว่าเราก็น่าเคารพเช่นกัน สุดท้ายคือนิสัยของการรักษาสมดุลในความสัมพันธ์ คนที่คนอื่นเกรงใจโดยไม่กลัว คือคนที่รู้จักให้และรับรู้จักยืนอยู่ในตำแหน่ง ที่ไม่ทำให้ใครรู้สึกถูกกดแต่ก็ไม่ลดตัวเองลงไปให้ใครเหยียยก ความสัมพันธ์แบบนี้ต้องอาศัยความละเอียดอ่อน ต้องมีความเข้าใจในคนต้องสังเกต ต้องปรับตัวโดยไม่เสียตัวตน และต้องใช้เวลาในการสร้าง คนที่สร้างสมดุลนี้ได้มักจะไม่ต้องพูดว่าตัวเองมีอำนาจ ไม่ต้องประกาศว่าคนอื่น ควรเคารพแต่สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นเองจากการกระทำที่สม่ำเสมอ และการวางตัวอย่างมีวุฒิภาวะ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เทคนิคทางจิตวิทยาเพื่อควบคุมคนอื่น แต่คือการฝึกฝนตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อให้เรากลายเป็นคนที่มีภาวะผู้นำมีความมั่นคงทางจิตใจ และเป็นแบบอย่างให้คนรอบตัวได้คนที่ฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จะกลายเป็นคนที่ไม่ต้องออกคำสั่งให้ใครกลัวไม่ต้องพยายามสร้างภาพ ให้ดูน่าเกรงขามแต่จะได้รับความเคารพ และความเกรงใจจากผู้อื่นอย่างเป็นธรรมชาติ และยั่งยืนเพราะเขาได้กลายเป็นคนที่น่าเคารพจริงๆจากข้างในไม่ใช่แค่เปลือกนอกที่ฉาบไว้ด้วยอำนาจหรือความสำเร็จชั่วคราว การสร้างนิสัยที่ทำให้คนเกรงใจและเคารพไม่ใช่แค่เรื่องการกระทำภายนอกแต่คือการหล่อหลอมตัวตัวตนจากภายใน การมุ่งมั่นเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวัน ฝึกสติฝึกวินัยฝึกความคิดฝึกจิตใจให้แน่นแฟ้น สม่ำเสมอ ไม่หลงไปกับคำชมไม่หวั่นไหวกับคำตำหนิ และยังคงยืนอยู่ในเส้นทางของตัวเองอย่างมั่นคงเมื่อวันหนึ่งเรามีคุณภาพในตัวมากพอความเคารพ และความเกรงใจจากผู้อื่นจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเรียกร้องแต่มันจะเกิดขึ้นเอง โดยธรรมชาติ เพราะเราได้กลายเป็นคนที่ควรได้รับสิ่งนั้นอย่างแท้จริง